เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Anchor Panic นะครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วเนี่ย แอดพาไป เปิดกาชามาเยอะเลยนะครับได้ตัวละครซ้ำมาเยอะเลย ก็เราจะไปดูกันที่ว่าตัวละครซ้ำเนี่ยเราจะไปอัพดาวได้ไหมนะครับ ตัวละครซ้ำเนี่ย แอดลองดูที่ Daylink นะครับ Daylink นี่ได้มาเยอะนะครับ ก็ไปที่เมนูชื่อ Ascension นะครับ Ascension แต่ Ascension เข้าไป ก็จะดูว่านี่คือตัวละคร เนี่ยตัวละครที่มันซ้ำนะครับ ใช้ สี่สิบห้า เพื่ออัพดาวนะครับ นี่อัพไป สอง ดาวนะฮะหนึ่งดาว สอง ดาว นะฮะอันนี้หมดพอดีตัวละครซ้ำหมดเราไปดูตัวละครอื่น จุดที่จะอัพได้คือจะเป็นสีแดงนี่นะครับ มีสีแดงอยู่นี่นะครับ แตะเข้าไปเลย แอนติลบดูแอนติลบนะครับ Ascension นะครับ นี่นะฮะ Ascension นี่มีตัวละครซ้ำอยู่ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะอัพได้ หนึ่ง ดาวไหมอ่ะ ปั๊บเรียบร้อยได้หนึ่งดาวนะครับ นี่ได้หนึ่งดาวมาแล้วนะครับ นี่ ได้หนึ่งดาวแล้วเราลองกลับไปมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปดู Trigger นะครับ Trigger Ascension เหมือนกันนะครับ Trigger นี่ได้เยอะนะฮะได้มาเจ็ดสิบห้านะครับ ดาวแรกนี่ใช้สิบห้าชิ้นนะครับ อัพไปก่อนเลยใช้สิบห้าชิ้นอ่าจะเป็นดาวที่สองของ Ascen ไอของ ตัวละครนี้แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ยังเหลืออีกหกสิบ เหลืออีกหกสิบนะตัวละครซ้ำนะครับ ก็จะรอบนี้จะใช้สามสิบ ใช้ไปเลยสามสิบ Trigger ก็ได้เป็นสามดาวแล้วนะครับ รอบนี้ใช้สี่สิบห้าไม่พอนะครับ สี่สิบห้าไม่พอจะกลายเป็นสี่ดาว เมื่อไม่พอก็จะอยู่แค่ ตรงนี้นะครับ Trigger ก็เป็นสามดาวไปนะฮะ นี่แล้วมีตัวละครอื่นอีกไหมอ่ะ เออมี อะไรเนี่ย ไดวันนะครับ ไดวันไดวันนี่เท่าไหร่เอ่ย ไดวันก็ไปดู Ascension นะครับ นี่มาเลยไดวันหนึ่งดาว หนึ่งดาวก็หมดพอดีนะครับหมดพอดีเลยหนึ่งดาว ก็เรียบร้อยไป นะมีอีกไหมมีอีกไหมอ่านะครับมีอีกหลายตัวแต่ตัวละครที่เหลือแอดไปทำหลังไมค์กันแล้วกันนะครับนะฮะแอดไปจัดการหลังไมค์ทีนี้แอดจะมาดูว่าตัวละคร ที่เราได้มาใหม่เป็น เอส เอส อาร์ นี่คือ Flicker นะครับ Flicker ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลยแอดจะต้องจัดการให้เธอเป็น เลเวลสิบ นี่เลเวลสิบนะครับเพื่อจะไปลุยด่านสิบเอ็ดกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะเอา Flicker นี่แหละเข้าทีมใหม่นะครับเข้าทีมใหม่ แล้วก็เอาตัวละครเดิมของเราอาจจะเอาเอลิเซียออกไปก่อน เอลิเซียนี่เป็นสาย สายปะทะนะฮะเนี่ยใช่ไหมฮะ สายประชิดเออสายประชิดนะครับ ซึ่งสายประชิดเรามีดาวอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะแล้วก็สาย damage มีอยู่แล้วหนึ่ง สองเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้สายนี้คืออะไร เดลิงเดี๋ยวแอดไปดูซิว่าเดลิงนี่อะไรเอ่ย Breaker Focus Front Row Breaker น่าจะเป็นสาย สายแท้งหรือเปล่าเนี่ย เออ ไม่แน่ใจเบรกเกอร์คืออะไรเอ่ยนี่ไงฮะ แต่เข้าไปดูจะมีคำอธิบายนะครับเบรกเกอร์ก็คือ Battle Support ต้องแปลแล้วนะครับนะไม่งั้นต้องเอาโทรศัพท์มาแปลภาษานะครับ มาจอนะครับ มาจอแล้วแปลดูเนี่ย นี่ฮะ ability to boost ally wake อะไรเนี่ย weaken enemy นะต้องไม่รู้เรื่องแล้วครับ แอดแปลไม่ถูกแล้วนะครับ อ่ะคุณผู้ชมใครเก่งภาษาอังกฤษแปลเลยนะครับ แต่แอดเดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวแอดจะเอาโทรศัพท์ เอา Google Translate Translate มา ส่องดูนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดก็จะไปลุยเลย พาไปลุยกันเลย ที่ Operation หนึ่งสิบเอ็ด นะครับ นี่ หนึ่งสิบเอ็ด Challenge Challenge มาเลย เฮ้ย ลืมจัด จัดทีมละในนี้เลยได้ไหมอ่ะ
これは
เฮ้ย จัดทีมตรงนี้เลยจะได้เปล่าเนี่ย
ビルの内部の店舗に娯楽施設、緑。
เอ้ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่เป็นทีม อ้าว จัดไม่ได้เป็นทีมเดิม เราจะแทนเนี่ยเราจะเอาอลิเซียออกอลิเซียไม่มีสักดาวเนี่ย เออ จะเอาอลิเซียออกได้ไหมอ่ะ แล้วก็เอา อีกคนหนึ่งอ่ะ มาลง อันนี้คือใครเอ่ย อันนี้แอนติโลปเอาไว้ก่อน แอนติโลปแอดจะเอาเอลิเซียนะครับ เอลิเซียเนี่ย เอามาแทนใครแทนเอ่ยแทนไม่ได้นะฮะ จะต้องออกไปจัดทีมจากข้างนอกนะครับ จัดทีมจากข้างนอกเพราะถ้าออกไปจัดทีมจากข้างนอกออกไปดูทีมก่อนเลย นะฮะ ไปดูเรื่องของทีมก่อน ทีมนะครับนี่ครับ แอดขอจัดทีมก่อนเอาอลิเซียออกนะครับ แตะตัวที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วแอดก็จะเอาฟลิกเกอร์ใส่เข้าไป
待ちに待った。
มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แหมยังใหม่ๆอยู่ยังงงๆอยู่นะครับฟลิกเกอร์มาแล้วนะครับฟลิกเกอร์ก็ไม่มีดาวกันแต่ก็จริงแต่ว่าเธอเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ไม่แน่ใจว่ากรณีการย้ายเนี่ย จะไหวไหม ถ้าเราจะย้ายตัวละคร มาไว้ข้างหน้า เอาแล้วครับย้ายได้แล้วนะครับ ลากแล้วมาปล่อยนะครับ ลากแล้วปล่อยก็โอเคอยู่นะ นะฮะลากแล้วปล่อย ไม่ได้นะครับ ตรงจุดที่ไม่ได้ยืนไม่ได้นะครับ ไม่ยอม เออ เราจะลากไปได้ไหม ลากได้ไหมอ่ะ ลากไม่ได้นะครับ โอเค เมื่อลากไม่ได้เราก็เอาทีมนี้นะครับ โอเคเลย ไปจัดการเลยนะครับ สิบเอ็ด นะฮะ ด่าน สิบเอ็ด ลุย ลุยแล้ว ลุยแล้ว แอดจะ skip แล้วก็ deploy เลย โหลดสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วนะครับ ตัวละครเราเป็น เอส เอส อาร์ สาม นะครับ แล้ว เอส อาร์ อีกสอง
クアンタムデータ防御
ดูที่ว่าจะไหวไหม
解放。
จะจัดการได้อย่างง่ายดายไหม
厄払い。
ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเราก็มีหลายตัวแล้วนะครับ
防御強化。
หลายตัวแล้ว สี่ไหมเนี่ย มันหลุดขอบจอไปนะฮะ
こんなのどう？
ไปหนึ่งแล้ว เหลืออีกสามนะครับ เฮ้ย บอสจะเป็นตัวเดิมนะ บอสหน่วยนี้จะเป็นตัวเดิม ตัวเด็กผู้หญิงที่หลังค่อมๆนะครับ งานอยู่ข้างท้ายนั่น
槍の舞、見てみたいですか？
งาน ยังยัง เฮ้ย เฮ้ย อัดเราแรงเหมือนกัน
クアンタムデータ防御
อัดแรงเหมือนกันนะครับ
解放。虚数演算展開。
เอาละ
ハッキング開始。
จัดเลย
すごいのを見せてやる。
นี่ มีตีหมู่นะครับ มีตีหมู่อยู่ตัวละครเมื่อกี้ดูไหม
厄払い。
ลืมดูไปว่าตัวละครอะไรตีหมู่นะ
輝きの星よ、すべての邪悪を払いたまえ。
อุ้ย อันนี้แรง ตัวนี้แรง flicker ป่ะเนี่ย มีโล่ด้วยนะ
防御強化。
เฮ้ยมีโล่ด้วย
私の防御は誰も突破できん。
มีโล่แล้วก็มีหอกนะครับ เออ น่าจะเป็นสายแท้ง
こんなのどう？
อ่า
飽和式
ใช้อาวุธไฮเทคแล้วครับ เธอคนที่ใช้ไฮเทค อาวุธไฮเทค
飽和していないみたい。
จัดการได้เรียบร้อย ชนะไหมอ่ะ
装備の発熱量は全て制御可能な範囲内です。
เรียบร้อยนะครับเอ้ยปิดเกมนะ
お疲れ様でした。
น้องคนนี้ปิดเกมนะครับ เรียบร้อยได้อีกคนละเก้าสิบนะครับ ได้อีกคนละเก้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เอาละ ลุยเลย รางวัลมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะไปด่านไหนต่อ
全員動け。
แอดขอข้ามตรงนี้นะครับ skip ข้ามไป เฮ้ย มีหนึ่งสิบสองอีก โอ้โห อ้าว ลองดูนะครับ หนึ่งสิบสอง จะไหวไหม เอาละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ลุยต่ออีกด่านหนึ่งเลย deploy เลย อะไรเนี่ย proceed deploy confirm เลย เอาครับ โหลดสักครู่ครับ มาแล้ว ห้านะครับ ห้าต่อห้านะครับ ห้าต่อห้าเท่ากัน อ่า
クアンタムデータ防御
อย่างกับทีมฟุตซอลเลยเนาะ
解放。
เอาละครับ
厄払い。
ไหวไหมน่าจะไหวอยู่นะ
防御強化。
นี่
こんなのどう？
นี่น้องหนูปืนกลไฮเทคนะครับ ปืนกลไฮเทค ซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยท่าทาง นะฮะ อ่าแต่เป็น เป็นเหมือนเป็นเป็นแขนหุ่นยนต์ที่เกาะอยู่ข้างหลังนะฮะ
槍の舞、
เออแล้วก็สามารถที่จะยิงโดยใช้คำสั่งท่ามือนะครับใช้ท่ามือ
見てみたいですか？
เอาละ น่าจะได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ
クアンタムデータ防御解放虚数演算展開。
ครับมี wave เดียวด้วยนะครับ wave หนึ่งนะครับ
ハッキング開始。
อ่านี่นะครับนี่ครับ
すごいのを見せてやる。
wave หนึ่งแล้วก็ turn ที่สองนะมีทั้งหมดสิบห้า turn นะครับ
厄払い。輝きの星よ、
เอาแล้ว
すべての邪悪を払いたまえ。
เอาแล้วครับตูม นี่รังสีจากฟ้า Rain Star
防御強化。
อันนี้ flicker นะครับ
私の防御は誰も突破できん。
อืมนั่น เธอมีโล่น่าจะเป็นตัวแท้งแหละ
こんなのどう？飽和式爆撃。
ไอ้
え、飽和していないみたい。
อยู่นะครับอยู่ เฮ้ย เหลือตัวบอสและเด็กคนเดียวเหลือตัวบอสและเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ
槍の舞、
อีกทีหนึ่งอยู่นะครับเรียบร้อย
見てみたいですか？さっきのはいかがですか？
ได้อยู่นะฮะได้อยู่เลเวลสิบของเราเนี่ย ห้าตัวละครเลเวลสิบทั้งหมดสามารถที่จะจัดการได้อยู่ถึงด่านที่หนึ่งสิบเอ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้หัวใจมาสามสิบชิ้นทุกคนเลยนะครับแล้วก็ได้ค่า อี เอ็กซ์ พี มาเก้าสิบเท่ากันทุกคน เอาละ รางวัลก็มาแล้วนะครับได้ ห้าพัน ดอลลาร์เหมือนกัน แล้วก็ได้การ์ด อี เอ็กซ์ พี มาด้วย เอาละครับเลเวลขึ้นเป็นเลเวลแปดนะครับเป็นเลเวลทีมนะครับ เลเวลแปดแอดจะ skip ผ่านตรงนี้ไปนะ เฮ้ยหนึ่งสิบสามมีอีกโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น นะครับแต่มีรางวัลมานะครับที่ next phase reward อ่ะลองดูสิ รางวัลมาเคลมเลยรับรางวัลมานะฮะได้ ได้ตั๋วเปิดกาชามาอีกแล้วครับได้ตั๋วเปิดกาชามาอีกแล้ว โอเคถ้างั้นลุยหนึ่งสิบสามต่อเลย ลุยหนึ่งสิบสามต่อ S คลิปไปนะครับแล้วก็ deploy เลย confirm เพื่อ save เวลานะครับ โอ้โหลุยยาวเลยวันนี้ นะครับคลิปนี้ อี พี นี้สามด่านแล้วนะครับ เอาละฮะสามด่านแล้ว
クアンタムデータ防御
โดยที่เลเวลยังคงยืนอยู่แค่เลเวลสิบนะฮะตัวละครเรา
解放。
ก็ยังดันได้อยู่นะ
厄払い。
ดันได้อยู่นะครับ
防御強化。
เอาละเฮ้ยบอสจากด่านที่แล้วที่มีตัวเดียวอะบอสเด็กผู้หญิง
こんなのどう？
หลังค่อมๆนะตอนนี้เป็นสองตัวนะ อ้าวมาเป็นสองตัว แล้วเปลี่ยนบอสตัวใหม่มา เอาละฮะ ก็ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่
槍の舞、見てみたいですか？
ของเรายังไม่มีใครยุบสักเท่าไหร่นะฮะก็โอเคอยู่นะครับเลเวลสิบก็ยังดันได้อยู่นะ ทุกตัวละครเราเฮ้ย แต่ว่าไอ้ขีดแถบล่างมันอะไรเอ่ย
クアンタムデータ防御
แถบสีเขียวนะไม่ยุบแต่แถบสีขาวข้างล่างมันยุบอ่ะ
解放虚数演算展開。ハッキング。
開始。すごいのを見せてやる。
เอาละฮะ
厄払い。
แถบล่างของข้าศึกเป็นแถบแดงนะครับ
輝きと星を、
ฝ่ายตรงข้ามของเราเนี่ยเป็นแถบแดง
すべての邪悪を払いたまえ。
เอาละคนนี้ใครเอ่ยเนี่ย combo สี่สิบเลยนะฮะ ใน combo สี่
防御強化。
เมื่อกี้ดูไม่ทันแอนติโลปนะครับ
私の防御は誰も突破できん。
แอนติโลป เฮ้ย แอนติโลปก็เป็นสายแท้งเหรอ มีโล่ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ
こんなのどう？飽和式爆撃。
ทิกเกอร์นะครับ
あれ、飽和していないみたい？
โอเค
槍の舞、
คนนี้ใครเอ่ยดาวนะครับ
見てみたいですか？私の槍よりも速くなりたいってありえません。
เอ้ยนี่ใช้ท่าอะไรนะ มูนอะไรเมื่อกี้นะดูไม่ทัน อ่านไม่ทันนะครับ อันนี้ flying อะไรเอ่ย โอ้เจ็ด combo นะฮะ
クアンタムデータボート
เดลิงนะครับ
解放。
เดลิงอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
厄払い。
ฟลิกเกอร์นะครับ ดาวเบรก ในท่าดาวเบรกเลย
我らの勝利は予測通りだ。
ดาวเบรก ดูท่าดาวเบรกของฟลิกเกอร์นะครับ อ้าว ชนะซะแล้ว แหม อุตส่าห์ตั้งท่ารอดู ท่าไม่ตาย นะฮะ ชนะแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค รางวัลมา แอดจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ เฮ้ย ยังไม่ได้เหรอ เฮ้ย reward ยังไม่มาเลย อ้าว reward ยังไม่มาซะงั้น อ๋อ ต้องรอตรงนี้นะครับ รอ complete รอ complete ไปแล้ว ตรงนี้ต้องรอ สิบห้า นะครับ สิบห้า ถึงจะได้รับรางวัลตรงนี้อีกรายการหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกับ Anchor Panic นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ